ขนลุกคักปูเอ้ย ปูจั๊กจั่นไข่
ปูจั๊กจั่นไข่
เขาบอกว่าถ้าไม่ไข่ทำไม
คืนเงิน
ถ้าน้ำจิ้มไปแบบโซโซโอ้โหรออะไร อือหืออื้อหือมันแบบนี่ว่า โอ้โห
กรอบเนาะ
เออ นี่ว่ากินได้ว่ะ ทุกคนเอามาก็แบบกินไม่เป็นนี่แหละ มันน่าจะเน้นไข่อะเนาะ
อืม
เนื้อไม่ค่อยโอ้โหโอ้โห ดูไข่ดิ